สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้โรตาเรียนทุกท่านค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนายกพิมวราวันจันทนภาพรนายกสโมสรโรตารี่อู่ทอง วันนี้เป็นตัวแทนของกลุ่มเพื่อนรุ่นหนึ่งหนึ่งเก้ามาแสดงชื่นชมยินดีกับนายกวนิดามาภาสารสินหรือพี่แอด คือรู้จักกับ พูดเก่งมาก จึงไม่แปลกที่วันนี้มีเพื่อนๆร่วมรุ่นมาแสดงความยินดีมากมายนะแล้วก็ พี่แอดก็ทำหน้าที่นายกสโมสรนำพา สโมสรโรตารี่ท่าม่วงให้ประสบไปสู่ความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยม